สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่อุ๊ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะแม่อุ๊จะพาทุกคนไปทำเมนูแกงกะทิทานกันค่ะ วันนี้ได้ปลาสามแก้วมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูแกงเผ็ดปลาสามแก้ว หรือว่าแกงกะทินะคะ วัตถุดิบเริ่มที่ตัวเครื่องแกงก่อนเลยนะคะ เครื่องแกงก็เป็นตัวเครื่องแกงกะทิทั่วไปค่ะ พริกแดงจินดานะคะ พริกแห้งค่ะ ข่า ตะไคร้ซอย ผิวมะกรูด เกลือป่น พริกไทยดำ หอมแดงค่ะ ขมิ้น กระเทียมนะคะ จะนำไปโขลกหรือปั่นก็ตามถนัดเลยค่ะสำหรับเครื่องแกงนะคะ ส่วนของที่จะใช้โรยหน้าเพื่อเพิ่มสีสันและความหอมนะคะ ก็จะมีใบยี่หร่าค่ะ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกแดงพริกเขียวค่ะ และนี่ก็คือเนื้อปลา ปลาสามแก้วนะคะ ปลาที่หากินได้ไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่ายนะคะสำหรับบางจังหวัดค่ะ หน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้คล้ายๆกับปลาดุกนะคะ ได้มาแล้วก็จัดทำปลาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดค่ะ สำหรับตัวปลาใครจะหั่นท่อนก็ได้หรือแกงทั้งตัวก็ได้นะคะ ขั้นตอนแรกนำกระทะตั้งไฟกระทะร้อนก็ใส่หัวกะทิลงไปก่อนค่ะ เพื่อทำการผัดเครื่องแกงให้หอมนะคะ พอกะทิเริ่มเดือดก็ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ เครื่องแกงที่เรานำไปโขลกหรือปั่นก็แล้วแต่นะคะ เอ่ออันนี้แกงแบบไม่ให้แตกมันนะคะ ไม่ได้เคี่ยวเครื่องแกง ไม่ได้เคี่ยวหัวกะทิให้แตกมันนะคะ ถ้าใครชอบแบบแตกมันก็ต้องต้องเคี่ยวหัวกะทิก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่เครื่องแกงลงไปผัดค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปแล้วก็ใส่กะปิลงไปด้วยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ จากนั้นก็ทำการผัดทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ให้หอมดีนะคะ พอเราผัดเครื่องแกงมาจนหอมดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หางกะทิลงไปค่ะ ใส่หางกะทิลงไปแล้วก็รอให้เดือดนะคะ พอเดือดแล้ว จึงค่อยนำตัวเนื้อปลาสามแก้วใส่ลงไปค่ะ อันนี้ของแม่อุ๊ก็ใส่ปลาลงไปแล้วก็ไม่ต้องคนนะคะ ช่วงที่ใส่หางกะทิกับใส่ปลา แม่อุ๊ลืมกดอัดวิดีโอนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้คือใส่ปลาลงไปแล้วไม่ต้องคนก็รอให้ปลาเดือดแบบนี้เลยค่ะ เพราะถ้าเราไปคนเดี๋ยวมันจะทำให้แกงของเรามีความคาวนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกลือป่นค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ในส่วนของผงปรุงรสนะคะ บ้านไหนชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ รสชาติก็ชิมเอาตามชอบเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อได้รสชาติของแต่ละบ้านแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เติมหัวกะทิลงไปเลยค่ะ ในส่วนของกะทินะคะ วันนี้แม่ใช้หัวกะทิครึ่งกิโลกรัมค่ะ แล้วก็แยกหัวแยกหางมานะคะ หลังจากใส่หัวกะทิลงไปแล้วก็รอให้เดือดนะคะ พอเดือดขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่ในส่วนของผักค่ะ ผักที่เพิ่มความหอมก็ใบยี่หร่าแล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะคะ ส่วนผักที่เพิ่มสีสันก็จะเป็นพริกแดงพริกเขียวค่ะ ในส่วนของผักก็แล้วแต่ละบ้านเลยนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ตามแต่ชอบเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูแกงกะทิปลาสามแก้วค่ะ หรือว่าทางใต้บ้านเราก็จะเรียกแกงเผ็ดนะคะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะสำหรับเมนูแกงปลาสามแก้วนะคะ ปลาที่เป็นปลาทะเลนะคะ ปลาสามแก้วนะคะ หาทานได้ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายสำหรับบางจังหวัดนะคะ ก่อนปิดไฟก็ใส่น้ำปลาลงไปเล็กน้อยสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมกลมกล่อมให้กับตัวแกงกะทิของเรานะคะ แม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube แม่อุ๊ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจแม่อุ๊ทำคลิปต่อๆไปด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ